สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากเห็นไพ่3กองก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเป็น Pick a card ตรงนี้นะคะก็เป็น Pick a card ซึ่ง ทำตามเสียงเรียกร้องของน้องคนหนึ่งนะคะซึ่งเขาก็เป็นผู้ที่ติดตาม YouTube และก็เป็นลูกค้าด้วยน้องบอกว่าอยากให้ทำ Pick a card อีกเห็นไม่ทำเลย ครูเองก็เลยบอกว่า ถ้าจะให้ทำ Pick a card มีเงื่อนไขก็คือว่าคิดหัวข้อมาให้ครูด้วยน้องเขาก็คิดมาทีเดียว10หัวข้อเลยนะคะคือดังนั้นก็จะทยอยทำทีละหัวข้อนะคะถ้าเกิดน้องมาเห็นก็จะทราบว่าทำแล้วนะคะหลังจากดองเอาไว้นานนะคะโอเคค่ะสำหรับหัวข้อแรกนะคะก็คือว่าที่น้องเขาเสนอมาก็คือพัฒนา ตัวเองด้านไหนดี พัฒนาตัวเองด้านไหนดีนะคะนี่กองที่1ซ้ายมือเป็นกองที่1ตรงกลางเป็นกองที่2และขวามือเป็นกองที่3นะคะเอาละค่ะเรามาดูว่า ในท่านที่เลือกกองที่1ซ้ายมือเนี่ยนะคะถามว่าพัฒนาตัวเองด้านไหนดีก็มาเปิดไพ่ดูกัน การพัฒนาตนเองเนี่ยต้องบอกว่า หน้าไพ่ที่เปิดได้ หน้าไพ่ที่เปิดได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าจะใช้ชุด New Version ในการเปิดนะคะเป็นเพราะว่าครูจะชินชุด New Version ค่อนข้างเยอะนะคะ เปิดไพ่มาได้แล้วนะคะ4ใบ 4ใบขอโทษกระจัดกระจายนิดนึงสำหรับกองแรกนะกองแรก4ใบ 4ใบได้9ถ้วย The Fool อัศวินถ้วยและอัศวินดาบ ถ้า คนที่เลือกทางซ้ายมือนะคะถามบอกว่ากองที่1นะคะถามบอกว่าจะพัฒนาตัวเองด้านใดดีเนี่ย ครูมองเห็นในลักษณะตรงที่ว่าณช่วงเวลาตอนนี้คนที่เลือกกองที่1เนี่ย จะมีความรู้สึกว่าช่วงนี้ก็มีความรู้สึกว่าส่วนหนึ่งเลยจะเป็นในลักษณะเหมือนกับบางทีมีความรู้สึกว่าไม่อยากจะทำอะไรละ เหมือนกับรู้สึกว่าชีวิตตัวเองได้เดินทางมาถึงจุดหนึ่งได้ทำอะไรให้กับตัวเองได้ประมาณนึงอย่างเช่นมีหน้าที่การงานการเงินอะไรพอประมาณหนึ่งแต่ว่ามันไม่ได้เยอะที่สุดนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้คนที่ได้เลือกกองที่1เนี่ย จะมีช่วงระยะเวลาซึ่งเป็นช่วงระยะเวลาเนี้ยจะหยุดนิ่งไม่ทำอะไรไปพักหนึ่งเลยนะคะไม่ทำอะไรไปพักหนึ่งแล้วสักพักหนึ่งจะรู้สึกเริ่มเบื่อแล้วก็จะพยายามเรียกง่ายๆว่าพัฒนาตนเองขึ้น เรียกง่ายๆว่าในช่วงตอนแรกจะเฉยๆเหมือนกับไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีแต่พอเวลาลุยแล้วลุยทำเต็มที่ แต่ทีนี้ในบางคนบอกว่ามันเป็นเรื่องอะไรล่ะ ที่คนที่เลือกกองที่1พัฒนาตัวเอง ต้องบอกเลยว่าการพัฒนาตนเองเนี่ยในแต่ละคนจะมุมมองไม่เหมือนกันในหน้าไพ่เนี่ยมันจะขึ้นบอกว่าที่คนกองที่1จะพัฒนาก็คือพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องรูปกายภายนอกอันนี้อย่าคิดว่าไม่สำคัญหรือแบบอุ้ยเป็นเรื่องติงตองนะ คือถ้าเกิดว่าเรามีรูปกายภายนอกหรือพัฒนาตนเองในเรื่องเกี่ยวกับรูปร่างการแต่งตัวเรียกง่ายว่าพัฒนาภายนอกให้เห็นว่าดูค่อนข้างดี คนก็จะ ให้ความเคารพส่วนหนึ่งนะคะ คือดังนั้นเนี่ยคนเราเวลาเขาไม่รู้จักอะไรเราเขาก็เห็นจากภายนอกก่อนนะคะ ก็มีสิทธิ์ว่าจะตัดสินจากภายนอก คือดังนั้นเนี่ยในหน้าไพ่ก็เลยขึ้นบอกว่า คนที่เลือกกองนี้ถ้าเกิดว่าไม่เคยแต่งตัวเลย ก็จะมีความรู้สึกว่าอยากจะดูแลตัวเองให้ดี จะแต่งเนื้อแต่งตัวเพิ่มมากขึ้น ดูแลตัวเอง คือเรียกง่ายๆว่าการดูแลตัวเองณจุดนี้เป็นการที่ว่าให้เกียรติตัวเอง แล้วก็ให้เกียรติคนอื่นด้วย พอแต่งตัวปุ๊บเนี่ยจะเริ่มมีความภูมิใจ จะรู้สึกแบบ happy ตัวเองจะรู้สึก happy พอแต่งตัวแล้วได้แต่งตัว แต่งเนื้อแต่งตัว ดูแลตัวเอง จะมีความรู้สึกว่า happy ที่ตัวเองดูดีขึ้นสวยขึ้น แล้วก็จะเริ่มชอบในเรื่องการแต่งตัว แต่ว่าทำไปได้ช่วงนึงแล้วก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า เขาเรียกอะไรอะ เหมือนกับจะมีความรู้สึกว่าแบบเอ๊ะมันไม่สำเร็จ ในเรื่องเกี่ยวกับการลดน้ำหนักหรือการดูแลตัวเองอะไรตรงนี้นะคะ ในไพ่4ใบที่ได้เนี่ยเขาจะมี keyword อยู่คำหนึ่งซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรแล้วมันหยุดชะงักแล้วคุณไม่ได้ทำต่อเนี่ย ให้ถามตัวเองว่าเต็มที่กับมันแล้วหรือยังนะคะ แต่ถามบอกว่า ในการที่ว่าในกองที่1เนี่ย พัฒนาตัวเองด้านไหน คือพัฒนาตัวเองในเรื่องเกี่ยวกับรูปร่าง การแต่งกาย การดูแลตัวเองให้ดี ให้แข็งแรง เรียกง่ายๆว่าทั้ง healthy beauty เลยนะคะ แล้วสักพักหนึ่งเป็นไง มันนี่ก็จะตามมา อันนี้ไม่ได้พูดเอาเล่นนะ เหมือนอย่างที่ใน Facebook หรือที่อื่นเขาพูดกันนะคะ แต่ตรงนี้ต้องบอกว่าพอดูแลตัวเองดูแลตัวเองดี มีความเขาเรียกไงสุขภาพแข็งแรง มีความสุขเสร็จแล้ว ไอเดียก็จะบรรเจิดคิดทำนั่นทำนี่เต็มไปหมดเลยค่ะ ดังนั้นมันหมายถึงว่าคนที่เลือกกองที่1เนี่ย เริ่มดูแลตัวเองก่อน มันเหมือนกับเป็นการให้เกียรติตัวเองนะว่าเรายังต้องใช้ร่างกายตัวเองไปอีกนานก็ดูแลตัวเองให้แข็งแรงให้สวย แล้วมันก็จะนำพามาในเรื่องต่างๆนะคะ ดังนั้นเริ่มจากการดูแลตัวเองก่อนนะคะ อันนี้สำหรับกองแรกนะคะ อันนี้สำหรับกองแรก ทีนี้มาคนที่เลือกกองที่2บ้าง คนที่เลือกกองที่2นะคะ ไพ่เนี่ย อาจจะดูเหมือนน่ากลัวนะคะ แต่ว่า ไม่ต้องกลัว <chuckles> น้องที่คนที่เลือกกองที่2ก็บอกเฮ้ยไม่ให้หนูกลัวได้ยังไงเนี่ย3ดาบหัวกลับ5ดาบ ไพ่พระสังฆราชและ6ไม้เห็นไหมคะว่ามันดีลงท้ายนั่นก็คือหมายถึงว่า คนที่เลือกกองที่2เนี่ย มีแนวโน้มที่อาจจะมี พี่ใช้คำว่าอย่างนี้ก็แล้วกันคนที่เลือกกองที่2เนี่ยจะเป็นลักษณะฟ้าหลังฝน คือเหมือนกับว่าอาจจะ เขาเรียกฟ้าหลังฝนก็ได้ทุกขลาภก็ได้ เป็นเพราะว่า จะมีปัญหาอะไรมาก่อนเกิดขึ้นเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะมีการเติบโตขึ้นทางด้านจิตวิญญาณของตัวเอง เรียกง่ายๆว่ามีการได้เรียนรู้นะคะเรียนรู้ว่าเวลาปัญหาเกิดขึ้นเราต้องรับมือเราต้องแก้ไขอย่างไรนะคะดังนั้นณจุดตรงนี้จะเห็นถึงตรงที่ว่ามันมีไพ่ของความสำเร็จอยู่2ใบสุดท้าย มันก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ดีถูกต้องไหมคะการได้ไพ่ ตรงเนี้ย3ดาบหัวกลับมันหมายเรื่องฟื้นตัวแล้วนะฟื้นตัวจากอะไรจากเรื่องแย่ๆเรื่องแย่ๆที่อาจจะกัดกร่อนจิตใจมาเป็นระยะเวลานานคือดังนั้น พอได้ไพ่ พระสังฆราชและ6ไม้เนี่ย มันเป็นการชี้ถามว่าพัฒนาตัวเองด้านไหนดีในหน้าไพ่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเจ้าตัวน่ะจะอยากจะพัฒนาตัวเองหมดเลยทั้งเรื่องการเงินการงานความรักต่างๆทำหมดแต่ถ้าเกิดหนักๆเลยถ้าหน้าไพ่เน้นนะ ให้ พัฒนาตัวเองอันดับแรกเลยคือทำเกี่ยวกับเรื่องการเงินคือหมายถึงว่าให้สำรวจวางแผนทางด้านการเงินของตัวเองแล้วก็วางแผนการเก็บเงินถ้าดูวันนี้ใช่ไหมคะนี่กลางปีก็คือวางแผนการเก็บเงินเลยตั้งแต่จากนี้ไปจนถึงปลายปีทำบัญชีการเงินการจับจ่ายใช้สอยเลือกสมุดบัญชีที่เราจะเก็บเงินไว้ไม่จ่ายออกมาเลยอะไรประมาณนี้ในขณะเดียวกันการที่มีไพ่2ใบนี้ มันเป็นการยืนยันอยู่ว่าในฐานดวงอ่ะมักจะมี เหมือนกับมีอุบัติเหตุ ทางการเงินแบบกระทันหันได้ดังนั้นการเก็บเงินต้องมีการเก็บเงินไว้สำหรับเรื่องฉุกเฉินด้วยนะคะเรียกง่ายๆว่าเวลาเห็นไพ่ไม่ดีอย่าเพิ่งกลัวอันนี้ก็จะเป็นการแนะนำนะคะบอกว่าถ้าเกิดว่า เก็บเงินไว้สำหรับฉุกเฉินเนี่ยอนาคตมันไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนดังนั้นถ้าถามว่าเซตนี้ในคนที่เลือกกลุ่ม2ถามว่า เขาให้พัฒนาตัวเองด้านไหนให้พัฒนาตัวเองในเรื่องเกี่ยวกับ การวางแผนชีวิตระยะยาวสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองเริ่มต้นง่ายๆด้วยการมีวินัยในเรื่องเกี่ยวกับการเก็บเงินการใช้จ่ายเงินแล้วก็ทำบัญชีพอถัดจากนี้มาปุ๊บนะคะเดี๋ยวมันจะมีเรื่องตรงที่เจ้าตัวจะเริ่มคิดอ่านอยากจะดูทำธุรกิจเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นของตัวเองก็ลองดูนะคะว่าเป็นยังไงแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะคะว่า มันจะเป็นในแง่ตรงที่ การดูดวงแบบกว้างๆนะคะก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครในบางคนก็ได้นะคะแต่นี่ก็ถือว่าเป็นหัวข้อที่ดีที่น้องแนะนำมานะคะเอาละค่ะ Pick a card นะคะกองสุดท้ายนะคะพัฒนาตัวเองด้านไหนดีคนที่เลือกกองที่3ซึ่งเป็นด้านขวามือสุดนะคะ พัฒนาตัวเองด้านไหนดี เปิดไพ่เนี่ย จะเห็นตรงที่ว่า ไพ่ไม่ดีอีกละ แต่ว่า ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีตลอดเห็นไหมคะว่าจะคล้ายๆกับกองนี้เลยก็คือหมายถึงว่าอันแรกจะแย่ๆก่อน อันแรกที่แย่ๆนี่คืออะไรตรงนี้นะคะมันแปลได้2แบบอันแรกที่แย่ๆเลยนะคะคือถ้าเกิดพี่จะแปลเนี่ยคือเขาจะเป็นในลักษณะตรงที่ว่า ปรับตัวเองในเรื่องเกี่ยวกับการทานอาหารก่อน น้องๆอาจจะบอกเอ๊ะคล้ายกองนี้เหรออันนี้ไม่ใช่อันนี้มันดูแลสุขภาพครบวงจรแต่อันนี้เขาชี้ให้เห็นตรงที่ว่าร่างกายเนี่ยอาจจะมีสารพิษอย่างเช่นเราอาจจะทานอาหารทุกวันนี้แล้วเราอาจจะแบบเหมือนกับว่า ทานแล้วมันก็เรียกง่ายๆว่า สารเดี๋ยวอาหารเดี๋ยวนี้มันก็มีสารปนเปื้อนเยอะเนาะ ก็ดังนั้นก็อาจจะมีสารปนเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในร่างกายเราคือในหน้าไพ่เขาก็บอกอันดับแรกนะดูแลร่างกายในเรื่องอาหารก่อนดีท็อกทำให้ร่างกายสะอาดก่อนโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับการล้างไขมันนะคะเรียกง่ายๆว่าก็ดีท็อกกันนิดนึงทำลำไส้ทำร่างกายให้สะอาดเพื่อการดูดซึมที่ดีขึ้น ส่วนอันที่2เป็นเรื่องอะไร อันที่2ที่หน้าไพ่เซตนี้ปรากฏนะคะ ในการที่ว่าเลือกเซตนี้แล้วได้อย่างเงี้ยอ๋อเดี๋ยวแสงมันสะท้อนนะขอโทษ คือมันเป็นการบอกอย่างนี้ค่ะ คือจะเห็นตรงที่ว่ามันดูว่าเครียดๆใช่ไหมคะ เครียด2ใบ The Moon หัวกลับ แล้วก็ Hangman ใช่ไหม คือถ้าเป็นสภาพอารมณ์มันก็จะเป็นคนเครียดมากอะไรมาก แต่หลังจากนั้นจะเห็นว่าเป็น The Star แล้วก็1ถ้วยค่อนข้างดีใช่ไหมคะ นั่นก็คือว่า เขาจะเป็นการเตือนหรือเป็นการแนะนำบอกว่าพัฒนาตัวเองด้านไหนดี คือพัฒนาตัวเองในลักษณะตรงที่ว่าเป็นการ เขาเรียกว่าเจริญสติหรือดึงสติตัวเองก็ได้นะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยความหมายของไพ่ใบนี้จะดีมากในแง่ตรงที่ว่า คุณถ้ารู้จักให้อภัยตนเองเมื่อไหร่ คุณก็จะให้อภัยคนอื่นได้ แล้วชีวิตก็จะเริ่มมีความสุข พอทำตรงจุดนี้ได้นะคะ ชีวิตจะเริ่มต้นใหม่เลย ชีวิตจะเริ่มต้นใหม่ ซึ่งค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ แล้วมันยังแปลซ้อนได้อีกว่าในคนที่ได้ไพ่เซตเนี้ยพอหลังจากผ่านเรื่องโกลาหลอะไรมาจนกระทั่งเข้าสู่ในสภาวะที่เรามีความรู้สึกว่าเริ่มนิ่ง เริ่มสงบ เริ่มมีสตินั่งอยู่กับตัวเอง พอเริ่มดูแลตัวเองอะไรเสร็จสรรพปุ๊บเนี่ยสองใบเนี้ยมันแปลว่าบ้าน นั่นก็คือหมายถึงว่าหลังจากความโกลาหลผ่านไป เจ้าชะตาคนที่เลือกกองที่3เนี่ย จะเริ่มอยากจะหาที่อยู่อาศัย ในคนถ้าไม่มีที่อยู่อาศัยนะ เป็นลักษณะว่าเช่าอยู่ไม่ได้ซื้อบ้านเป็นของตัวเองนะคะ ไม่ได้ซื้อบ้านไม่ได้ซื้อคอนโดอะไรเป็นของตัวเองเช่าอยู่ ก็จะเริ่มมองหาและซื้อที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง นั่นก็คือหมายถึงว่าคนที่ เลือกในกองที่3เนี่ยแน่นอนอาจจะมีเรื่องชุลมุนวุ่นวาย คือถ้าเกิดไพ่เราตียาวมันก็หมายถึงว่ามันอาจจะมีเรื่องชุลมุนวุ่นวายในชีวิตหลายเรื่องอยู่พักหนึ่งจนกระทั่งเข้าสู่เขตแดนของความสงบทางจิต รู้จักการ เขาเรียกว่าถ้าเป็นพุทธศาสนาเราก็เรียกว่าอภัยทานอะ แล้วพอมีความสงบทางจิตเริ่มคิดเริ่มทำอะไรได้ทีนี้เนี่ยก็จะหา safe zone ให้เป็นของตัวเองและในขณะเดียวกันนะคะ safe zone นั้นก็คือบ้านดังนั้นมีแนวโน้มว่าในอนาคตคนที่เลือกกลุ่มเนี้ย พอพัฒนาตนเองทางด้านจิตเสร็จแล้วเนี่ยก็จะหา safe zone ของตัวเองเจอแล้วหลังจากนั้นจะเกิดพลังงานบวกในชีวิตเกิดขึ้นนะคะทำให้มีกระแสพลังงานบวกเข้ามาและนำพาไปสู่การมีกระแสในเรื่องการเงินเข้ามาเรื่อยๆจนกระทั่งซื้อทรัพย์สินประเภทบ้านหรือคอนโดได้ในที่สุดค่ะเอาละค่ะก็ครบแล้วนะคะสำหรับ3กองก็ต้องขอบคุณน้อง KP นะคะใช่หรือเปล่านะอ๋อไม่ใช่KP ที หรือยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องขอโทษอาจจะลืมชื่อแต่ว่าถ้าเกิดน้องเห็นหัวข้อน้องต้องรู้นะคะเดี๋ยวพี่จะกลับไปดูชื่ออีกทีก็ต้องบอกว่า ตอนนี้นะคะครูก็จะทำ10ข้อรวดๆให้เลยนะคะหลังจากดองมาเป็นระยะเวลานานถึงตอนนี้ก็จะทำ10ข้อนี้ให้แล้วนะคะก็ยังไงก็ขอบคุณสำหรับน้องที่ส่งเข้ามาเป็นหัวข้อที่น่าสนใจนะคะแล้วก็มาทำให้แล้วนะคะ ใครได้ ไอเดียอะไรจากตรงนี้ยังไงก็ มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตาม Trendy Tarot กันมาตลอดนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ข้างหลังไพ่สวยๆเต็มเลยเห็นไหมคะ คือขนเข้ามาเยอะแยะเลย คือพี่เริ่ม อันนี้ให้ดูว่าพี่เริ่มอีกแล้ว ว่าจะไม่ซื้อไม่ซื้อก็เริ่มมีเข้ามาอีกแล้วนะคะ เริ่มมีเข้ามา อันนี้ไพ่ใหม่แนะนำซะเลย โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ